ต่อมาแล้วก็มาหั่นอะโวคาโดครับแล้วจะเห็นเม็ดอยู่ตรงกลางใช่ไหมแล้วก็ใช้มีดเฉาะ นี่แล้วก็ดึงออกมาได้แบบนี้มาครับก็บดครับใช้ส้อมเนี่ยบดไปครับ ว้าว อันนี้ก็ไปร้าน Zero Moment มาครับไปซื้อตะลิงปิงซื้อถั่วนี่วอลนัทแล้วก็ถั่วแมคคาเดเมียมีอัลมอนด์ด้วยนะพวกนี้เดี๋ยวจะมากินกับบลูชีสนะครับส่วนตะลิงปิงนี่มันแบบหน้าตาแบบนี้ มันเปรี้ยวๆนะอันนี้ผมเนี่ยเอามาใส่ในโหลมะม่วงจี๊ดจ๊าดอะไรพวกนี้ครับก็ แทนกันได้ก็มากินนี่ อร่อยอร่อยแต่พวกนี้คือไม่ใช่ของหลักที่จะมาโชว์ในวันนี้ครับของหลักที่ซื้อมาเพื่อใช้ในคลิปนี้ก็คือนี้นี่มันคือคิวมินหรือว่ายี่หร่านะครับผงยี่หร่านั่นเองก็เป็นเครื่องเทศเป็นสมุนไพรครับผมไปซื้อร้านนี้เพราะว่ามันซื้อน้อยๆได้นะ เหมือนของพวกนี้ผมเคยซื้อเยอะมาแล้วแบบใช้ไม่หมดอ่ะผงนัทเมกครับผงลูกจันบดที่ทำคลิปเอกน็อกครับประมาณ3 ปีแล้ว หลังจากนั้นก็ไม่เคยใช้กินอีกเลยครับสงสัยต้องไปซื้อเอกน็อกมากินอีกรอบ ก็เลยเนี่ยซื้อมาแบบนี้ดีกว่านี่ซื้อมาเท่าที่ใช้ครับซื้อพอชั่นน้อยได้ก็ประหยัดแล้วก็ไม่เสียดายของอ่ะ ก็ซื้อนี้มาคิวมินซื้อมาเพื่ออะไรครับมาทำ guacamole guacamole ก็คือซอสที่เอาไว้จิ้มกับนาโชครับซึ่งนาโชก็คือแผ่นแป้งข้าวโพดกรอบๆครับเหมือนโดริโทสเหมือนอะไรพวกนี้ก็เป็นอาหารเม็กซิกันนะซึ่งส่วนประกอบหลักมันคือนี้ครับอะโวคาโด นี่อันนี้ก็เป็นอะโวคาโดที่แบบพร้อมกินแล้วมันก็จะกดแล้วก็จะนิ่มๆนะ เวลาซื้อก็เลือกดีๆนะว่าอยากได้แบบพร้อมกินหรือว่าแบบที่ยังดิบอยู่ถ้าเกิดเอามาแล้วจะกินเลยอะไรเงี้ยก็ซื้อมาแบบนิ่มๆแต่ถ้าแบบอยากเก็บไว้หน่อยแล้วค่อยกินเนี่ยก็บอกเขาเอาดิบๆก็ถัดจากอะโวคาโดเนี่ยก็จะมีนี่ครับมะนาวแล้วก็ onion ก็คือหัวหอมตามด้วยอันนี้ tomato ก็คือมะเขือเทศนะครับอ๋อแล้วก็มีนี้นี่มีผักชีนะครับนอกจากผักชีแล้วก็จะมีเกลืออีกซึ่งก็นั่นแหละส่วนผสมทั้งหมดนะครับประมาณนี้แล้ววิธีทำกัวคาโมเล่เนี่ยง่ายมากแค่เตรียมวัตถุดิบให้พร้อมครับเราทั้งหมดก็เอามายำรวมกัน <laughs> แค่นี้จริง <laughs> แค่นี้จริงๆเดี๋ยวมาลองทำดูไม่รู้แบบจะเกิดอุปสรรคอะไรหรือเปล่านะก็มาลุยกันเลยมาแล้วก็เริ่มจากหั่นหอมกันก่อนเลยครับ นี่ก็หั่นไปหั่นครึ่งเลยนี่หั่นครึ่งแล้วก็เอาครึ่งที่เราจะใช้มานะครับก็ปอกเปลือก ปอกไปปอกมาเนี่ยผมก็ปอกชั้นนอกออกไปเลยง่ายดี นี่ก็ได้มาปั๊บปอกเสร็จแล้วเราก็มาหั่นขั้วออกครับจริงๆอันนี้ไม่รู้เป็นฝั่งที่มีขั้วหรือเปล่านะ ขั้วอาจจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งแต่ว่าเราก็หั่นไปครับหั่นตามขวางไป พอหั่นเสร็จแล้วก็มาซอยครับให้เป็นชิ้นเล็กๆเนอะก็ซอยไปเรื่อยๆผมจะซอยชิ้นเล็กหน่อยเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบกิน ก็นะครับหั่นจนเสร็จแหละจากนั้นก็เอาน้ำร้อนมาครับเนี่ยก็เอาหอมมาใส่น้ำร้อนลงไปครับอันนี้คือน้ำที่แบบค่อนข้างร้อนเลยนะหอมมันจะได้แบบไม่ฉุนมากครับรสมันจะได้ไม่โดดออกมาเยอะพอเสร็จแล้วก็เอาไปตั้งพักไว้ครับ ต่อมาแล้วก็มาหั่นอะโวคาโดครับก็หั่นตามขวางครับตามตลอดแนวเลยแล้วจะเห็นเม็ดอยู่ตรงกลางใช่ไหมแล้วก็ใช้มีดเฉาะ นี่แล้วก็ดึงออกมาได้แบบนี้แน่ นี่ครับมี3ลูกใช่ไหมอีก2ลูกก็เหมือนกัน หั่นตามขวางไปเลย แล้วก็ใช้มีดเฉาะปุ๊บหมุนออกมา นี่คือเม็ดอะโวคาโดก็มีหลายขนาดนะครับจะได้เม็ดเล็กเม็ดใหญ่เนื้อเยอะเนื้อน้อยก็แล้วแต่ดวงเนี่ยโอ้โห3ลูกไซส์เม็ดไม่เท่ากันเลยนะ ก็พอได้ครึ่งซีกแบบนี้ปุ๊บแล้วก็เอาช้อนมาครับมาคว้าเลยว้าบ นี่ออกมาได้เป็นแบบนี้เป็นไงก็ทำไปให้ครบครับ เสร็จแล้วก็หาถ้วยหาชามมาครับนี่เดี๋ยวเราจะบดอะโวคาโดในนี้นะแล้วก็เอามาใส่ไว้พออะโวคาโดเสร็จแล้วเราก็มาหั่นมะเขือเทศกันต่อครับนี่ก็หั่นครึ่งครับจริงๆนี่ผมลืมหั่นขั้วด้านบนออกเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะก็ดูไว้ ก็พอหั่นขั้วออกเสร็จแล้วอันนี้ก็เอาไส้ออกครับพวกตรงเมล็ดเนี่ยเพราะใส่ไปด้วยมันจะอาจจะแฉะไปนิดนึงนะแล้วก็คว้านตรงเมล็ดออกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกัน เนี่ยซอยไป นี่ตรงไส้ที่มันไม่ใช่เมล็ดนะผมอยากกินก็เนี่ยครับเอามาซอยเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาพักในจานนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาผสมกันทีเดียว ถัดจากมะเขือเทศก็เป็นผักชีนี่อันนี้มีทั้งใบทั้งรากเลยครับแล้วก็มาหั่นไป ซอยไปครับให้เป็นแบบชิ้นเล็กๆกันนะ นี่ก็ได้ใบมาครับส่วนรากที่เหลือเนี่ยก็เก็บไว้เอาไปหมักหมูอะไรก็ว่าไปนะส่วนใบก็มาเก็บไว้นี่ผมใช้ประมาณครึ่งถ้วยครับ ผักชีเสร็จแล้วก็มาต่อด้วยมะนาวก็หั่นไปครับอันนี้คือผมหั่นผิดครับอันนี้หั่นตามนี้ไม่ได้ต้องหั่นตามขวาง นี่หั่นตามขวางแบบนี้ซึ่งหั่นตามขวางก็ยังไม่ได้อยู่ดีครับจริงๆต้องฝานไปเรื่อยๆนะให้มันเหลือแกนกลางไว้ครับแล้วก็ค่อยมาบีบมันก็จะง่ายขึ้นซึ่งผมก็มารู้ที่หลังนะเพราะว่าแม่บอกนะครับว่าแบบไม่ professional เลย <laughs> แต่ก็คั้นออกมาแหละคั้นออกมาได้งี้ เนี่ยพอลูกเริ่มใหญ่ก็เริ่มคั้นยากแล้วแหละ มีแบบลื่นบ้างเลยโหเนอะ ส่วนอันนี้คือหั่นผิดคั้นไม่ได้เลยบีบก็ไม่ได้นะครับต้องเอามีดมาหั่นแก้นะครับไม่งั้นมันก็จะไม่ได้น้ำออกมาก็คั้นไปครับนี่จริงๆนี้เราใช้ไม่หมดนะเดี๋ยวเราก็ตักมาเท่าที่ใช้แล้วก็ที่เหลือเราก็เก็บไว้เอาไปแช่ไว้ในช่องฟรีซเนี่ยเราก็จะเก็บไว้ได้นาน ก็เตรียมเสร็จแล้วนะครับนี่มีมะเขือเทศมีหัวหอมมีอะโวคาโดน้ำมะนาวแล้วก็ผักชีแล้วก็คิวมินเดี๋ยวเรามาผสมกันก็ใช้ส้อมเนี่ยครับบดเข้าไปมาครับก็บดครับใช้ส้อมเนี่ยบดไปครับ คือเวลาบดเราก็ไม่ต้องบดแหลกมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องคนอีกใช่ไหมตอนคนเนี่ยมันก็จะเหมือนการบดไปอีกทีนึงซึ่งถ้าอะโวคาโดมันแหลกมากมันก็จะแบบแหยะๆแต่ก็แล้วแต่คนด้วยจะชอบกินแบบแหลกชอบกินแบบเป็นเนื้อๆอยู่อะไรเงี้ยก็แล้วแต่ ก็พอบดได้ประมาณนึงปุ๊บเราก็ผสมเลยครับนี่ใส่มะเขือเทศเข้าไป ตามด้วยหอมซอยนะซึ่งผมก็ใส่น้อยครับเพราะว่าไม่ค่อยชอบถ้าใครชอบจะใส่หมดนั่นเลยก็ได้นะครับแล้วก็ตามด้วยผักชีครับปั๊บพอใส่ผักชีไปแล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวครับ1ช้อนโต๊ะครึ่ง นะเสร็จแล้วก็ผสมคนๆนิดหน่อย เสร็จแล้วก็ตามด้วยนี่ครับผงคิวมินหรือว่ายี่หร่านี่เองผมใส่ไปครึ่งช้อนโต๊ะมีคิวมินแล้วก็มีเกลือครับครึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันจากนั้นแล้วก็ผสมเลยครับคนๆให้มันเข้ากันนะไอ้ผงยี่หร่านี่จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะซึ่งเนี่ยพอเราเสร็จแล้วก็ตักครับพร้อมเสิร์ฟจะเสิร์ฟเป็นจานเละๆอย่างนี้ก็ยังไงยังไงอยู่นะแล้วก็แยกมาเสิร์ฟดีกว่าเผื่อกินไม่หมดจะได้เก็บแยกไว้ต่างหากได้นะ แล้วก็มาเสิร์ฟในจานนี้ แล้วก็มีชิปมีนาโชอะไรเงี้ยก็มาใส่ นี่แล้วก็เสิร์ฟคู่กันแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับนี่ก็นาโชที่ผมใช้นะครับมีนี่3อันนี้เนี่ย2อันเนี้ยเหลือจากคลิปนู้นเลยแล้วก็ใช้เนี่ยที่มัดเนี่ยมัดไว้ไปดูได้ในคลิปเทคนิคการกินขนมนะครับเรียกว่าแบบอยู่ได้นานยังกรอบอยู่เลยนั่นแหละก็เทมาใส่จานแล้วเดี๋ยวเรามาลองกินกันเฮ้ยโอ้โหต้องบอกว่าผมมาลองซื้อที่เขาทำสำเร็จมากินแล้วนะครับที่ไม่ใช่แบบอยู่ในโหลนะแต่ว่าเป็นสำเร็จแบบสดๆอ่ะแต่เขาจะแบบใส่พริกด้วยมันก็จะได้รสชาติแปลกๆนิดนึงอ่ะเดี๋ยวมาลองนี้ดูมา ว้าวเฮ้ยน่ากินไหม อ๋อรสชาติคือใช่เลยเฮ้ย ได้ค่ะความเข้มข้นนิดนึงแต่ว่ามันมีความ healthy แล้วก็มีความเปรี้ยวมีความแบบความเปรี้ยวของมะเขือเทศหอมใหญ่ก็ช่วยได้นะครับหอมใหญ่ก็เป็นกลิ่นที่แบบกลิ่นสำคัญของกัวคาโมเล่ครับ ความเปรี้ยวแบบนี้แล้วก็กลิ่นคิวมินกลิ่นผักชีครับมันใช่หมดเลย ถามว่าโดดเด่นเรื่องอะไรผมว่าโดดเด่นเรื่องรสและกลิ่นความเปรี้ยวแบบแป่งๆเนี่ยครับคือรสของอาหารเม็กซิกันเลยนะ โห ไม่ใช่ว่าอร่อยนะแต่ว่ามันได้ feel อาหารเม็กซิกันมากอะผักชีนี่ใช่เลย ต้องบอกว่าทุกอย่างนะรวมกันแล้วแบบกัวคาโมเล่เฮ้ยถ้าเทียบกับแบบกระปุกที่ผมเคยรีวิวไปครับอันเนี้ยสดชื่นกว่าเยอะเพราะมันมีมะเขือเทศมีหอมมีอะไรเงี้ยครับ มันเหมาะจะเป็นอาหารปาร์ตี้เหมือนกันครับคือค่อยๆกินทีละนิดทีละนิดแบบไม่ให้แบบมากินทีเดียวแบบชึบชับชึบชับ พอกินไปสักพักมันเลี่ยนๆเอียนๆนิดๆครับ แล้วพอมันเริ่มเลี่ยนเริ่มเอียนเนี่ยอะโวคาโดมันจะเริ่มแยะ <laughs> ใดๆก็คือรสชาติดีเหมาะกับแบบงานปาร์ตี้ที่กินกันหลายๆคนมากกว่านะครับถ้ามากินคนเดียวแบบเป็นมื้ออาหารมื้อนึงอ่ะผมว่าไม่ค่อย work อะโวคาโดที่มันเยอะไปเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะหรือไม่ก็ถ้าผมแบบบดให้มันละเอียดเกินอ่ะก็อาจจะทำให้มันเละเกินไปก็ได้ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันครับกัวคาโมเล่นะนี่ กินแบบถ้วยหนึ่งอ่ะ เยอะนะอิ่มเลยแล้วก็มีแบบนาโชอีกเยอะเลยก็ถือว่าเป็นอาหารที่ healthy ประมาณนึงครับนาโชถ้าเกิดเป็นแบบไม่ได้ปรุงรสไม่ได้อะไรมากเงี้ยเนี่ย เป็นนาโชเป็น plain เนี่ยผมว่าก็โอเคถ้ากินแค่นี้แล้วอิ่มเนี่ยโหผมว่าลดน้ำหนักได้ก็แปลว่าคลิปนี้แค่นี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยมี Facebook มี Instagram TikTok อะไรอย่างงี้ไปตามได้นะแล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย กัวคาโมเร่